สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม ทางช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกัน กับบรรยากาศ แดดฮ้อนฮ้อน ขณะนี้ก็บริเวณเส้นทาง ขึ้นเขาพนมดงรักเด้อพี่น้อง ทางไปต่างประเทศ ด่านจุดผ่อนปลนช่องอานม้าชายแดนไทย แคมพูเดีย กัมพูชา ระหว่างอำเภอน้ำยืนกับอำเภอจอมกระสัน เส้นทางก็เลยขึ้นบนเขาพนมดงรัก จากตัวอำเภอน้ำยืนไปสิบสองกิโล จะฮอด ตลาดจุดผ่อนปลนช่องอานม้า มันจะเปิดทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดี แต่ก่อนจะเปิดวันเสาร์พร้อมแต่ทุกมื้อนี้ เหลือแค่สองวันคือวันอังคารกับวันพฤหัส สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่สิบสี่ธันวาคม ใกล้จะสิ้นปีมะเก่าแล้วพี่น้อง ใกล้จะเข้าสู่ปีใหม่อีกแล้ว มื้อนี้พามาชมบรรยากาศเทิงเขา ชมวิวทิวทัศน์ป่าไม้ อุดมสมบูรณ์ เทือกพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูเชีย มื้อนี้ก็แดดแห้งๆแสงอาจจะขาวจักหน่อย แดด จ้าเลย รถกำลังทยอยทยอยลงมาก็มี เส้นทางจากทางแยกขึ้นมาก็ประมาณเก้ากิโล ก็ฮอดจุดผ่อนปลนชายแดนไทยกัมพูชา ที่เอิ้นว่าตลาดช่องอานม้า ช่วงนี้คงจะบ่คึกคักปานใดของค้าของขาย มาชมวิว ทิวทัศน์ข้างๆทาง อันแสงแดดจ้าพอสมควรมื้อนี้เนาะ แสงแดดขาวอาจสิวูบวาบวูบวาบจักหน่อย บรรยากาศกลางเว็น ก่อนเที่ยงจักหน่อย ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เดินทางกันไปเรื่อยๆ สำหรับค่า ผ่านทางก็เก็บคันละก็หกสิบบาทสำหรับรถ สำหรับผู้โดยสารก็คนละสามสิบเด้อ แต่สำหรับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปก็บ่ได้เสีย ก็แจ้งเจ้าที่เพิ่น ว่าอายุหกสิบปีเพิ่นจะบ่เก็บค่าบริการ ขึ้นเนาะ อันนี้ก็มุ่งหน้าสู่ละ ตลาดชายแดนกัมพูชาว่ากัมพูเจีย ช่องอานม้า ก็อยู่ในอำเภอ น้ำเงินอุบลราชธานี เขตรอยต่อกับอำเภอจอมปราสาทจังหวัดพระวิหาร หรือว่าพระ
อาดลาดตัวบาทนี่
นี่คือทางไปดงนะครับ
อาดโหลดอุดดูดอาดลาด
โอ้ยผู้ทางไหนน่าจะขึ้นได้
คือเดียดภาคเดียดเนี่ยแต่บาน
ฮะ ผู้ทางไหนก็ขึ้นได้
ได้
นึกว่าเจ้าขึ้นได้จังไดเนี่ยได้ยันนี่
เมื่อก่อนห่อมาลงสงสัยผู้ว่าเรื่องผู้ใดมามาเยี่ยมกันอย่างนู้น เห็นเห็นห่อบินผ่านไหม
ยังบ่ยิง
หืม
ยังบ่ยิง สอยรถตัว
บ่ถึงยังกะติกบ่ถึง
โอ้ยผู้เลยเว้ย
บ่ต่ำกว่าสามร้อยเมตร
เอาผู้ยิงลูกแน่นๆยิงปัด
เขาถิ่มระเบิดมาใส่มันนี้
หับก็อีก
เอาไปขายซื้อบ่
ไปขายสเกเป็นของห่างอีก
โอ้ยว่า ว่าบนหนังอัน ยังก็ถ้าจะบองน่ะนะ
เทวดาจะฟัง
ที่วดาถ้าจะบองนะแต่เว้ย <laughs> นี่เศร้าบ่
เศร้า
นี่เศร้า เบิ่งยามใดพอเบิ่งยามนั้นเนี่ย
โอ้ย
ภาคภาษาอีสานนี่ พอดีหัวหย่อนอยู่
ปากขวาก็ซ้ายกับนี้ยังไม่แต่หัว
อืม
มูเรื่องนั้นแต่ว่าบ้านเขาก็บทบาทเขาผ่ากัน พอเตรียมบ่งั้นต้องอันบังบังบังมาได้แต่กัน
ผู้ภาคก็ภาคได้ดีข้างนอก
ได้อารมณ์แห้ง
มันฟังกับเสียงคำเว่าเขากับเทวดาฮะจะบอง
คนอุบลเนี่ย
เขายังหนึ่งอีกผู้หนึ่ง ก็ตายได้เท่าหนึ่งกันนะซึ่งยังคนคนพ้นพ้นนี่นะ
อืมพอนั้นเขาว่าไรเทียนเท่านั้น
เนี่ย มันเพื่อเดียดจนตัวเท่านั้น ภาคการ์ตูนภาคเก่ง นักพากย์รุ่นเก่า
เมื่อเอาแก้วคอนปักปักบ่ ปากบ่
นักพาก นักพากย์เก่าเสียงไอ้มีได้แต่ก่อน เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงผู้เฒ่าเด็กน้อยผู้เดียวเบิด เดียดเดียด เริ่มหูอื้อแล้วเว้ย เริ่มเบรกแล้วเว้ย
ตัวเนี่ยมันมาเถอะอยู่เว้ย
อีหูลันแกะแกะขึ้นได้ มันนี่คือบ่หลายปานใดทหาร
มันเป็นมือธรรมดา ธรรมดาคือบ่มีสินค้านะ
ทุกมื้อก็ มีหลาย
ถ้าฤดูกาลที่มันมีเห็ดมีหยังซั่นนะ
อืม
คนก็บ่หลายบ่เห็นส่วนหน้าส่วนหลัง
บ่นี้หยังในช่วงนี้ เห็ดก็บ่มี
นี่
ตั๊กแตนก็เบิด มีแต่บักม่วงกับยาสูบมะพร้าวแลกกัน ก็เลยธรรมดาธรรมดา
อ๋อตั้งเฮามันเป็นหลักมันเป็นสินค้า บ่ขาดเลยถือว่าสินค้าประจำเลยนะของเฮาหนึ่งบักพร้าวแม่นบ่ล่ะ
แต่ฟังเขาเจ้ามาหลายทุกมื้อเด้
สองไก่แม่นบ่ล่ะ สามน้ำสี่นมพวกนี้มันเป็นสินค้าประจำอยู่แล้วของเฮา
สินค้าประจำ
อืม
ของเขาติดแล้วตามฤดู
เขาตามฤดู
อาหารป่าอาหารนี่
อาปลาเขียดกบมา
หลักๆก็ได้ยาสูบเท่านั้นแหละ
มาเป็นช่วง อาหารหลักก็คือยาสูบ
บักม่วงก็มีเป็นบางครั้ง
ม่วงก็ยังบ่แน่นอนเลย
บางมื้อก็บ่หลายบางมื้อก็บ่มี
อืม
ตรงนี้ดูเห็ดหนึ่งตั๊กแตนเอ้ย
เออ
เห็ดบดเกิดได้หลายว่าหั่น
กบเขียดเอ้ย
ไปซื้อที่แรกที่ร้อยแปดสิบโลหนึ่ง บ่พอข้าวสามโลร้อยโอ้ย
เจ็บหลาย เจ็บหลายปานมวยถูกนก
อยู่สองเตา สองเตายังหกโลร้อย
เออว่าจะไปซ่อมตะอูอยู่ว่า ไปขึ้นมาบ่อยากไปหรอกบ่อยากไหน มันก็นั่งฟังไอ้สโลอยู่มันสิพอบ่ละ สองพัน ก็สิไปกินเหล้ากินเบียร์เพิ่นว่า ว่า
โอ้สองสองอีรูปนี่อันตรายเด้อ
บ่ได้ไปกินคักปานนั้น
จากราคาสองร้อยมันจะเป็นปีสองพันบ่ได้อะ
ว่าคนสิไปกินปานนั้นเด้ว่าซั่น ได้เงินผู้สูงอายุเสยบ่
บ่เคยกับบ่เคยกับไปดอกที่เห็นออกมา
รับ
นี่ไปเจอเด็กมันยั่วอีกนะฮะ นั่นยังก็เฮียสุดทาง
น้ำน้ำส่งน้ำ
รถส่งน้ำ ขายดิบขายดีน้ำดื่ม นม
น้ำดื่มก็นุ่มนี่แหละ
น้ำกล่องนมกวด
โอ้ยเว้ย บ่อยากแซงนะ เด็กมันยั่วได้รวมตัวไปหน่อย พี่ซ้ำลำอ้อย ไปนิ่ง
เจียงข้างเจียงแม่เขาเว้ย ขี้ป่าจักก่อนก็บ่มี เด้กำลังทยอยทยอยมา แต่บ่ค่อยมีของปานใด
คือทางมันดีเนาะ เรามาหาเที่ยวเนี่ยลงป่าสบาย
ประเภทของซื้อของใส่ของกินพวกนี้มันหลายกว่า
แม่น
ตาอูพุ่น
ตาอู
มันหลายมันหลากหลาย แล้วก็คือว่าของบ่แพง ของธรรมศาสตร์อะไรกบเขียด พุ่นน่ะลังแซวๆมาอยู่เงียบจังได กินอิ่มพากันลงมา
เพิ่นอยากไปหากินลาบบ้าง
อืม แต่ผู้นำผู้เดินทางไปเนี่ยมันบ่เป็นตาไปนำแหล้ว
ว่ามันจะไปนำที่
พอจะซื้อก็บ่จะฟังได้เลย
อันนี้ว่าอันนี้ว่าน้ำเพิ่นไปนะ
นี่จะซื้อยังบ่อยากอันนี้เลย บ่ค่อยไหวนำหัวอยู่เลยคือเหมือนบ่ บ่ถามบ่เว้านำขี้คร้านเว้า เว้ามากมันหลายความ อ่า
มาเรื่อง
ถามก็เซยเนี่ย ทำท่าบ่ได้ยิน โอ้น้ำยังเหี่ยสุดทางอยู่เว้ย วันที่บ่เรียนบ่ได้มานี่ ก็ไปเฮ็ดบทเกิดใหม่บ่ได้นี่
ไปโดนแล้ว ถึงเด้เดี๋ยวนี้
ถึงแล้วประมาณเดือนนี้เด้นี่
ถึงอยู่เด้เดี๋ยวนี้ถึงอยู่เด้นี่
ช่วงเฮ็ดบทได้หลายก็บ่ได้มา เฮ็ดบทสามโลร้อย
เพราะว่าส่วงเฮ็ดบ่เกิดใหม่
เกิดใหม่มันโลร้อยแปดสิบมันบ่นั่นแช่น้ำไปน่ะ
อืม ซื้อเมื่อมากินน้ำนี่ซื้อไปให้เขาซื้ออยากเอาไปกิน
สงสัยของเฮามาลงแถวแล้วมื้อก่อน บินตรงไปจากวีนะ
มันตรวจเยี่ยม
สิจัดงาน
ปีใหม่
เข้าดาวปีใหม่ก็บ่จัก จัดทุกปีทุกปี มาเข้าดาวกันอยู่นี่ มีคอนเสิร์ต
เครื่องเขมรนี่มักนั่นล่ะ เดี๋ยวเปิดตึมๆอยู่มื้อนั้น
นี่สนามฮอดห่อสนามบิน มาจอดจนนี่แหละเกิดว่า
ว่า สุวรรณภูมิแม่นอยู่เนาะนี่มันห้อยเราเป็นแปลนไหม
อืม นั่นกายแดงๆไม่ไหม้อยู่นะ บินไปทางที่ละเหมือนนั้น จับ จี พี เอส อยู่ เมื่อไหร่คือขืนเก่าอยู่มั้ง
ขึ้น
บุคคลใด
ขึ้นคือเก่าขึ้นคือเก่า
มีแต่พี่น้องทั้งเข้าเจ้าแล้วนี่ อยู่รถขึ้นโคก
บอกไปนะครับเอ้ยรถแห่งว่ามีจอดอยู่นั่นเห็นว่าน่ะ
ของขายดีสุดคือน้ำดื่ม ของคนลงเมื่อไรเครื่องผักม่วงนะ เต็มรถส่งเร่งแล้วเนี่ย แล้วส่งเขาตลาดเจริญศรีหมดแล้ว โอ้หลายในตัวกว่านะ พอสมควรบ่ถึงกับบาลายแห้ง